ยูนิต
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ชก ONE ลุมพินีครั้งที่เท่าไหร่ละ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างผลงานเรา
ครั้งแรกก็ผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็รู้ตัวว่าต่อยไม่ดี แผ่วแผ่วไปหน่อยครับ
อืมแล้วไฟ
แต่ไฟต์นี้ก็มั่นใจครับดีใจครับผมชนะผม ชนะแน่มั่นใจผมมั่นใจว่าผมชนะครับไฟต์นี้
อืม จุดผิดพลาดของไฟต์แล้วเอามาปรับปรุงในไฟต์เนี้ยมีอะไรบ้าง
แล้วมีเรื่อง ระบบหายใจผมครับ ก็แล้วก็ความแข็งแกร่งครับ ก็ผมก็ไปเสริมมาไปซ้อมหนักขึ้น วิ่งอะไรหนักขึ้นทำทุกอย่างหนักขึ้นหมดแล้วครับแล้วก็กลับมาพิสูจน์ไฟต์นี้ครับ
เหนื่อยไหมไฟต์นี้
ไฟต์นี้ก็
หมดแรงไหม
เหนื่อยแต่ไม่เท่าไฟต์ที่แล้วครับ
อืม
เหนื่อยเพราะว่าเขาล็อกเอวผม แล้วมันก็กรรมการดันผมเข้าเชือก แล้วมันโดนแบบตรงเนี้ย มันจุกมันปิด
อ่าตรงลิ้นปี่
ทำให้ผมไอ้นี่ครับโดนลิ้นปี่ทำให้ผมเหนื่อย
พูดถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงเห็นบอกว่าทำน้ำหนักนี้ไม่ได้แล้ว หรือว่ายังไง
ไม่ เหนื่อยทำได้ครับแต่เหนื่อยครับ
อ่า อ่าถ้า
เหนื่อยมากผมไม่ผมไม่ชอบผมเป็นคนไม่ชอบลดน้ำหนักอย่างนี้ครับ
อืม
เพราะว่าผมลดเยอะผมเป็นเหนื่อยมากผมไม่ชอบอะ
ไฟต์ต่อไปน้ำหนักไหนดี
ก็ต้องต้องดูก่อนครับ ดูทางหัวหน้าค่ายผมอาจจะผมอาจจะขึ้นไปร้อยยี่สิบหก
อืม อ่ะวันนี้ยูนิตทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณอะไรแฟนมวยบ้าง
ก็ขอบคุณทุกคนครับ ทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมคอยสนับสนุนผม แล้วเป็นอยู่กับผมมาตลอดครับขอบคุณมากครับ
โอเค